พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จักประสบการณ์และรับสุขพระคริสต์ดังที่ได้เปิดเผยไว้ในหนังสือฟีลิปปอย สัปดาห์ที่ 1 ยึดพระคริสต์เป็นทุกสิ่งเพื่อจะได้รับพระองค์โดยการปฏิเสธตัวเองและหันสู่วิญญาณของเรา วันอังคาร อาราบิก 4 ภายในของเราต้องมองเห็นและตระหนักว่าพระเจ้าไม่ทรงต้องการสิ่งอื่นใดที่นอกเหนือจากตัวของพระคริสต์เลย เป้าหมายของพระเจ้าในการฟื้นฟูของพระองค์ คือการฟื้นฟูพระคริสต์เป็นทุกสิ่งต่อเรา วงเล็บ 1 เมื่อพระคริสต์เสด็จเข้าสู่เรา พระองค์ไม่เพียงต้องการที่จะเป็นชีวิตของเราเท่านั้น แต่ยังต้องการที่จะเป็นทุกสิ่งของเราด้วย พระองค์ทรงเป็นลมปราณแห่งชีวิต น้ำแห่งชีวิต อาหารแห่งชีวิต ความสว่างแห่งชีวิต และที่อาศัยแห่งชีวิตของเรา วงเล็บ 2 เราต้องดำเนินชีวิตให้คู่ควรกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะเป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ในทุกสิ่ง และบังเกิดผลในการดีทุกอย่าง โดยการดำเนินชีวิตพระคริสต์ทำให้พระคริสต์จำเริญงอกงาม สำแดงพระคริสต์ และให้พระคริสต์แพร่พันธุ์ออกไปในทุกด้าน วงเล็บ 3 เราต้องยอมให้พระเจ้าทรงนำพระคริสต์มากระทำเข้าสู่เรา จนถึงขั้นที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งต่อเรา เป็นทั้งความยินดีอย่างที่สุดของเรา และบำเหน็จใหญ่ยิ่งของเรา วงเล็บ 4 สิ่งที่จำเป็นต่อเรามากที่สุดในวันนี้ คือการมองเห็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้นที่อาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา ถ้าเรามองไม่เห็นประเด็นนี้ ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระคริสต์ก็จะเป็นแค่หลักธรรมทางทัศนะภายนอกต่อเราเท่านั้น วงเล็บ 5 พระคริสต์ยังเป็นพระคำด้วย เมื่อเราติดต่อพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยวิญญาณของเรา พระคำของพระองค์ก็กลายเป็นวิญญาณ และเมื่อพระคำของพระองค์กลายเป็นวิญญาณ พระวิญญาณนั้นก็เสด็จเข้าสู่เรา เพื่อเราจะสามารถถูกพระองค์ยึดครอง เปลี่ยนแปลงและผสมกลมกลืนกับพระองค์อย่างครบถ้วน เพื่อจะทำให้พระทัยปรารถนาของพระเจ้าได้อิ่มหนำ อาราบิก 5 เมื่อเราได้มองเห็นพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง และได้เรียนรู้เคล็ดลับแห่งการรับสุขพระองค์แล้ว เราย่อมจะสัตย์ซื่อต่อการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บ 1 เราควรเพ่งความสนใจที่พระองค์ ไม่ใช่ที่มนุษย์ เรื่องราวหรือสิ่งของใดๆที่นอกเหนือจากพระองค์ เราควรรวบรวมความสนใจอยู่ที่พระองค์ผู้เป็นศูนย์กลางเพียงหนึ่งเดียวของเรา ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เพื่อให้ปัญหาทั้งปวงในท่ามกลางผู้เชื่อทั้งหลายจะได้รับการแก้ไข วงเล็บ 2 เมื่อคนผู้หนึ่งไปจากการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นย่อมหมายความว่าเขาคนนั้นไม่เคยมองเห็นเลยว่าการฟื้นฟูคืออะไร เราจะอยู่ในการฟื้นฟูนี้อย่างมั่นคงปลอดภัย และได้รับการปกป้องจากการแตกแยกหรือไม่ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับนิมิตที่เรามองเห็น ทางเดียวที่เราจะรอดจากการแตกแยกได้ ก็คือการรวบรวมความสนใจอยู่ที่พระคริสต์เท่านั้น วงเล็บ 3 ถ้าเราสนใจแต่พระคริสต์ในฐานะศูนย์กลางหนึ่งเดียว ทางเลือก สิ่งที่เรารักชอบ รสชาติและการรับสุขของเรา เรื่องนี้จะคุ้มครองเราไว้ในคริสตจักรที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา มิฉะนั้นเราจะผิดหวังหรือไขว้เขว และละทิ้งการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ 1 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 9 พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ท่านทั้งหลายจึงถูกเรียกโดยพระองค์นั้น ให้เข้าสู่การสามัคคีธรรมแห่งพระบุตรของพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 17 และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหน ความอิสระก็อยู่ที่นั่น พระคัมภีร์แสดงให้เห็นว่าเมื่อพระคริสต์เสด็จเข้าสู่เรา พระองค์ไม่เพียงต้องการเป็นชีวิตของเราเท่านั้น แต่ยังต้องเป็นทุกสิ่งของเราด้วย ในท่ามกลางกิตติคุณสี่เล่มนั้น กิตติคุณโยฮันมีฐานะที่พิเศษในการแสดงให้เห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงเสด็จมาเป็นชีวิตของเราเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นทุกสิ่งของเราด้วย กิตติคุณโยฮันไม่เพียงกล่าวถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่ทรงเป็นชีวิตเท่านั้น แต่ยังกล่าวถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่เป็นความสว่างแห่งชีวิต ลมปราณแห่งชีวิต น้ำแห่งชีวิต และอาหารแห่งชีวิตด้วย ถ้าจะดำรงชีวิตทางกายภาพของเรา เราต้องมีแสงอาทิตย์ อากาศ น้ำ และอาหาร ทำนองเดียวกัน เราได้รับชีวิตฝ่ายวิญญาณจากพระคริสต์ แต่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรายังต้องดำรงไว้โดยพระคริสต์ด้วย ในโยฮันบทที่ 15 ข้อ 5 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นต้นองุ่น ส่วนเราเป็นกิ่งของต้นองุ่น ทุกสิ่งที่กิ่งมีล้วนมาจากต้นองุ่น ต้นองุ่นได้ให้ชีวิตและการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตแก่กิ่งทั้งหลาย เลือกอ่านข่าวสาร เราต้องมองเห็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น ในเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น เปาโลจึงกล่าวว่าขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับวิญญาณของท่าน นอกจากนั้นเรายังเข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ด้วย ถ้าเราอยากมีการนมัสการที่แท้จริงต่อพระเจ้า เราจึงต้องนมัสการในวิญญาณ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราก็ต้องสัมผัสกับวิญญาณ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น ก็เป็นวิญญาณ กุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตคริสเตียนจึงอยู่ที่การดำเนินตามวิญญาณ นอกจากนั้นเรายังไม่ควรดับพระวิญญาณนั้นด้วย สิ่งที่จำเป็นต่อเรามากที่สุดในวันนี้คือการมองเห็นว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น พระองค์ทรงผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง การตายและการเป็นขึ้น ทั้งยังทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต นี่คือกุญแจสำหรับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ และการปรนนิบัติของเรา ถ้าเรามองไม่เห็นเรื่องนี้ ทุกสิ่งที่เราพูดไม่ว่าจะเป็นพระคริสต์คือสิ่งที่พระทัยของพระเจ้าทรงปรารถนา พระคริสต์คือความเที่ยงแท้ของทุกสิ่งที่อยู่ในด้านบวก พระคริสต์ทรงเป็นชีวิตของเรา และพระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่งต่อเรา ก็จะเป็นแค่หลักธรรมเท่านั้น เราต้องมองเห็นว่า วันนี้พระคริสต์ผู้เป็นความปรารถนาในพระทัยของพระเจ้า พระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของทุกสิ่ง พระคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเรา และพระคริสต์ผู้เป็นทุกสิ่งต่อเรา ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น ถ้าเราอยากปรองดองซึ่งกันและกันในความเห็นอย่างเดียวกัน เราก็ต้องมีนิมิตเกี่ยวกับฐานะของพระคริสต์ที่อยู่ในแผนการบริหารของพระเจ้า เมื่อท่านมองเห็นพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง และได้เรียนรู้ถึงเคล็ดลับในการรับสู่พระองค์แล้ว แนวทางในการคิดและการพูดของท่านก็จะเปลี่ยนไป จากนั้นท่านก็จะกลายเป็นคนที่บริสุทธิ์หมดจดและเรียบง่าย ท่านจะคำนึงแต่การรับสู่พระคริสต์และพูดถึงพระองค์ แทนที่จะแสดงความเห็นของท่าน เมื่อท่านกลายเป็นผู้ที่ไม่รู้อะไรนอกจากพระคริสต์เช่นนี้ ท่านจึงจะสัตย์ซื่อต่อการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าท่านสามารถทิ้งการดำเนินชีวิตคริสตจักรไปได้ ก็ย่อมพิสูจน์ว่าท่านไม่เคยมองเห็นคริสตจักรเลย ไม่ว่าคริสตจักรจะดีหรือไม่ มีหรือไม่มีพลามัย มีชีวิตหรือตกอยู่ในความตาย คริสตจักรก็ยังคงเป็นคริสตจักร ถ้าเราตระหนักเช่นนี้ จึงจะบ่งชี้ว่าเรามองเห็นว่าพระคริสต์คือศูนย์กลางเพียงหนึ่งเดียวของพระเจ้า เราจะอยู่ในการฟื้นฟูนี้อย่างมั่นคงปลอดภัย และได้รับการปกป้องจากการแตกแยกหรือไม่ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับนิมิตที่เรามองเห็น ถ้าเรามองเห็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นศูนย์กลางเพียงหนึ่งเดียว เราก็มั่นคงปลอดภัย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในการฟื้นฟูนี้ เราจะยังคงอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ภายในเราจะมีหลักประกันว่าเราอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เราเรียนรู้ที่จะไม่มีทางเลือก ความรักชอบ หรือรสนิยมอื่นใดที่นอกเหนือไปจากพระคริสต์ พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งคือทางเลือก ความรักชอบ รสนิยม และการรับสุขเพียงหนึ่งเดียวของเรา เรื่องนี้จะคุ้มครองเราไว้ในคริสตจักรที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา มิฉะนั้นในที่สุดเราก็จะผิดหวังหรือไขว้เขว และละทิ้งการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิต 1 โครินธ์ตอนที่ 3 ถึงตอนที่ 4 และตอนที่ 6